พูดภาษาอังกฤษยังไง เรียนรู้ยังไง ต้องทำยังไงนะคะ เวลาเขาเกิดมาเขาก็ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษตั้งแต่เด็กใช่ไหมคะ แล้วอีกอย่างคือเราเอาไป mix กับภาษามือเราก็ได้นะคะ อะไรอย่างนี้แล้วก็พูดใช่ไหมคะ
Like Gucci, Gucci, Louis, Louis, Fendi, Fendi, Prada. Them basic bitches wear that shit, so I don't even bother. Gucci, Gucci, Louis, Louis, Fendi.
Hi สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back สู่ Thicha CK Channel อีกแล้วนะคะ อย่างแรกเลยคืออาทิตย์นี้ชาอัพคลิปช้ามากๆเลยนะคะ ก็ sorry ด้วยนะคะ คือตอนแรกธิชาก็นัดกับเพื่อนๆแล้วนะคะ ว่าเออมาถ่ายคลิปกันวันนี้นะ อะไรอย่างนี้นะ ซึ่งเพื่อนๆที่ชาหมายถึงนี่ในนั้นก็คือรวมนิโก้ด้วยนะคะ แต่พอถึงวันถ่ายทำจริงๆเนี่ยต่างคนก็ต่างติดธุระนะคะ แผนมันก็เลยพังไม่เป็นท่านะคะ นั่นก็เป็นเหตุผลที่ธิชาไม่สามารถทำคลิปหรือว่าตัดต่อคลิปทันวันเสาร์นะคะ แต่ว่าธิชาก็ได้นัดพวกเพื่อนๆธิชาอีกทีแล้วนะคะ ภายในอาทิตย์นี้นี่แหละ ส่วนวันนี้ชาก็เลยว่าจะทำคลิปเกี่ยวกับอย่างอื่นแทนนะคะ ส่วนคลิปที่จะไปถ่ายกับเพื่อนๆเนี่ยอาจจะเป็นคลิปหน้าหรือคลิปถัดไปอีกนะคะ so วันนี้ธิชาก็เลยว่าจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ How to speak English นะคะ ก็มีพี่ๆน้องๆมาถามธิชาหลายคนเลยนะคะว่าพูดภาษาอังกฤษยังไง เรียนรู้ยังไง ต้องทำยังไงนะคะ วันนี้ธิชาก็ได้รวบรวมเทคนิคต่างๆ มาไว้แล้วนะคะ ก็จะมี สาม ข้อหลักใหญ่ ๆนะคะ โอเค ไปเริ่มข้อที่ หนึ่ง กันเลยนะคะ ข้อที่ หนึ่ง พยายามทำให้ภาษาอังกฤษเนี่ยเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันของเราให้ได้มากที่สุดนะคะ โอเค มายกตัวอย่างก่อนนะคะ คือเด็กทารกที่เกิดที่อเมริกาหรือประเทศไหนๆที่เขาใช้ภาษาอังกฤษเนี่ย เวลาเขาเกิดมาเขาก็ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษตั้งแต่เด็กใช่ไหมคะเขาก็ไม่ได้แบบสามารถที่จะพูดภาษาอังกฤษได้เลยใช่ไหมคะ สิ่งที่ทำให้เขาพูดภาษาอังกฤษได้เนี่ยก็คือพ่อแม่เขาก็พูดภาษาอังกฤษที่ไหนเขาก็พูดภาษาอังกฤษประเทศเขาทีวี หรืออะไรก็เขาก็พูดภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ มันก็เลยทำให้เขาได้เรียนรู้ทุกวันเลยทำให้เด็กทารกคนนั้นเติบโตมาแล้วเขาก็พูดภาษาอังกฤษได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นในสิ่งที่ชาหมายถึงว่าให้พยายามแบบเอาภาษาอังกฤษมาอยู่ในชีวิตประจำวันของเราได้มากที่สุดเนี่ยก็เพื่อให้เหมือนแบบเราเหมือนแบบเด็กทารกที่เพิ่งเกิดอะทุกคน แล้วพอบอกว่าที่ไหนก็แล้วแต่เราทำให้เป็นภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยถึงแม้เราจะอยู่ประเทศไทยใช่ไหมคะ มันก็จะทำให้เราแบบว่าความเคยชินแล้วก็เรียนรู้กับคำคำนั้นหรือว่าภาษาอังกฤษอะไรอย่างนี้นะคะ แบบทุกวันทุกวัน everyday อย่างเงี้ยค่ะ ยังไงสักวันมันก็จะแบบต้องเข้าสมองเราบ้างแหละ อย่างเช่นหนึ่งเลยนะคะ ดูหนังฝรั่ง ซึ่งดูหนังฝรั่งเนี่ยธิชาเคยดูหนังฝรั่ง แต่ว่าเป็นซับไทยสำหรับตัวธิชานะ รู้สึกว่าไม่ค่อยได้ผลนะคะ รู้สึกว่าเราแบบพยายามจ้องแบบเออซับไทยอะไรประมาณเนี้ยแล้วบอกว่าเอ้ยก็มัวแต่แบบอ่านสำหรับธิชาก็คือแบบว่ามัวแต่อ่านอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ จนแบบไม่ได้ฟังไม่ได้รู้ว่าเออมันคืออะไรอย่างเงี้ย แต่พอธิชาดูหนังฝรั่งแล้วแบบว่าให้แบบเป็นซับอังกฤษขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะธิชารู้สึกว่าธิชาเข้าใจมากกว่านะ แบบเวลาธิชาดู หนังฝรั่งแล้วมันมีเอ่อซับอังกฤษใช่ไหมคะชาก็เหมือนแบบว่าจะได้เรียนรู้สำเนียงเขาไปด้วยอ่ะเวลาเขาพูดใช่ไหมชาก็อ่านตามว่าอะไรเงี้ยเราก็จะพอโอ้คำนี้อ่านนี้เหรอสำเนียงนี้เหรอมันแปลเออมันเออสะกดอย่างนี้เหรออะไรประมาณนี้นะคะโอเคตอนแรกๆมันอาจจะยากหน่อยอาจจะไม่เข้าใจใช่ไหมคะแต่ว่าอะไรมันก็เป็นภาษาอังกฤษอะแม้กระทั่งซับใช่ไหมคะก็ก็ยังเป็นซับอังกฤษอย่างเงี้ยชาว่าวันหนึ่งเราต้องแบบซึมซับเราต้องแบบรู้แน่ๆว่าเออเนี่ยเขาพูดอะไรหมายความว่ายังไงแล้วสักวันมันก็จาก emotion ของตัวละครนั้นๆมันก็น่าจะทำให้เรารู้ใช่ไหมคะว่าคำคำนั้นแปลว่าอะไรอะไรประมาณนี้นะคะตัวอย่างที่สองก็ฟังเพลงนะคะฟังเพลงภาษาอังกฤษฟังเพลงภาษาอังกฤษแล้วเราก็ดูเนื้อเพลงไปด้วยเลยก็ได้นะคะอันนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันนะคะมันก็จะช่วยฝึกสำเนียงเราไปด้วยเนาะเวลาเขาแบบร้องยังไงแล้วเราก็ดูแบบเนื้อตามอะไรเงี้ยเราก็จะรู้เออคำนี้มันออกเสียงอย่างนี้นะอย่างนี้นะอะไรประมาณนี้นะคะหรือคำไหนที่แบบว่าเราอยากรู้อะไรอย่างเงี้ยมันเราก็หยิบคำนั้นมาแปลได้แล้วพอเรากลับไปฟังเพลงนั้นบ่อยๆอย่างเงี้ยเราก็จะรู้โอ้คำนี้แปลว่าอย่างนี้เหรอแล้วมันแบบฟังเรื่อยๆเรื่อยๆจนเราจำคำนั้นได้หรือว่าจะเป็นแบบบนโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เปลี่ยนแบบทุกอย่างให้เป็นเออภาษาอังกฤษอะไรประมาณนี้นะคะคือทำยังไงก็ได้ให้แบบว่าหลายๆอย่างมันเป็นภาษาอังกฤษนะคะให้มันอยู่กับเราได้ทุกวันนะคะถึงแม้จะไม่มีคนพูดภาษาอังกฤษกับเราเราก็พูดภาษาอังกฤษกับตัวเองก็ได้นะคะหรือไม่ก็เรียนจากหนังจากเพลงจากครูฝรั่งอะไรอย่างนี้นะคะก็นั่นแหละสำหรับข้อที่หนึ่งนะคะทำยังไงก็ได้ให้ภาษาอังกฤษมาอยู่ในชีวิตประจำวันของเราให้ได้มากที่สุดนะคะส่วนข้อสองก็คือเรื่องการฝึกออกเสียงตัวอักษรนั้นๆนะคะก็คือข้อสองเนี่ยชายอยากจะให้เพื่อนๆรู้นะคะว่าตัวอักษรนั้นๆเนี่ยมันออกเสียงว่ายังไงนะคะเผื่อเวลาเราอ่านเราอะไรเงี้ยเรายังพอแบบสะกดออกแล้วก็ออกเสียงออกอะไรประมาณนี้นะคะอย่างเช่นคำว่าคำว่า Monday ก็แล้วกัน Monday ที่แปลว่าวันจันทร์นะคะแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าตัว M เนี่ยมันออกเสียงแบบตัวมอม้าอะไรอย่างเงี้ยชาก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยเอาอักษรของภาษาอังกฤษเนี่ยไปเทียบเสียงเป็นกขคง ของประเทศไทยนะคะเราจะรู้ว่า เอ บี ซี ของเขาเนี่ยมันเทียบเสียงเป็นภาษาไทยมันเป็นแบบอักษรอะไรของเรานะคะเวลาเรามาอ่านภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะได้แบบพอแปลออกว่าตัวนี้มันออกเสียงงี้นะตัวนี้มันออกเสียงงี้นะเพราะฉะนั้นอย่างเช่นคำว่า Monday นะคะเราก็จะรู้ได้ไงว่ามันสะกดยังไงแล้วก็ Monday ม มก็เหมือน M ใช่ไหมมม้า M มนก็แบบ O ใช่ไหมมันก็เหมือนออ่างเนาะแล้วก็ N ก็เหมือนนอหนูอะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนแบบพอเรารู้ว่าแต่ละตัวอักษรเนี่ยมันออกเสียงยังไงเวลาเราเขียนหรือว่าเราอ่านเงี้ยมันก็ยังพอแบบอ่านได้แล้วก็เอาพอเอามาผสมเป็นคำเรียงคำได้อะไรประมาณนี้นะคะส่วนข้อที่สามนะคะข้อสุดท้ายที่ชายอยากให้เพื่อนๆเนี่ยท่องศัพท์ไว้ก็ดีนะคะอย่างน้อยก็เป็นศัพท์ที่มันง่ายๆก็ยังดีนะคะจำวันละคำก็ได้นะคะปีหนึ่งมีสามร้อยหกสิบห้าวันจำวันละคำก็ได้ไปแล้วสามร้อยหกสิบห้าคำใช่ไหมคะเรียนจากคำง่ายๆก่อนก็ได้ค่ะคำที่แบบเขาใช้กันในชีวิตประจำวันอะค่ะอย่างเช่นคำว่า talk คุย Drink คำว่าอะไรอีกล่ะ หรือว่าแบบ run walk อะไรประมาณนี้นะคะ เป็นคำศัพท์ง่ายๆ ก็อยากให้เพื่อนๆจำอย่างน้อยวันละคำก็ยังดีนะคะ มันจะได้ง่ายต่อการพูดอังกฤษนิดหนึ่งนะคะ อย่างน้อย grammar ไวยากรณ์ไม่ถูกเราก็ยังพอแบบจับเอาคำง่ายๆ ที่เราแบบเคยจำได้มาผสมรวมกัน มันก็ยังทำให้คนที่พูดภาษาอังกฤษเขายังพอเข้าใจนะคะ แล้วอีกอย่างคือเราเอาไป mix กับภาษามือเราก็ได้นะคะ อะไรอย่างนี้แล้วก็พูดใช่ไหมคะเขาก็ยังพอเข้าใจเราได้นะคะ แล้วนอกจากท่องแล้วเนี่ยต้องจำให้ขึ้นใจด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่จำให้ขึ้นใจเนี่ยเดี๋ยวลืมแน่ๆเลย พอจำคำนี้ก็เอาไปยกตัวอย่าง หรือว่าไปเห็นที่ไหนก็พยายามจำอุ้ยคำนี้ฉันรู้นี่อะไรอย่างเงี้ยพยายามแบบให้มันอยู่ใน everyday life เหมือนเดิมนะคะ ในคำคำนั้นเนาะมันจะได้จำได้นะคะ ไม่ต้องฝืนไม่ต้องเอาเยอะต่อวันก็ได้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะลืมเนาะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ เพราะว่าตัวชาเองเนี่ยลองแบบฝืนๆดูแล้วแบบให้ตัวเองแบบกดดันตัวเองหนักมากนะคะ สุดท้ายแล้วก็จำอะไรไม่ได้สักอย่างเลย คือชาเป็นคนที่แบบไม่ได้สมองดีอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็เลยพยายามหาสิ่งที่เหมาะกับตัวเองมากที่สุดนะคะ แต่ว่าคนไหนที่ชอบเรียนรู้อยู่แล้ว แล้วการจำหลาย ๆคำภายในวันเดียวอะไรเงี้ยไม่ได้เป็นปัญหาก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็แล้วแต่คนเนาะ ทุกคนก็ไม่ได้เหมือนกันหมดใช่ไหมคะ ก็หาวิธีตัวเองที่ถนัดที่สุดนะคะ แล้วก็อีกนิดหนึ่งนะคะ เรื่อง verb อะค่ะ เออกริยาสามช่องอะค่ะ กริยาสามช่องของคำง่ายๆจำไว้หน่อยก็ดีนะคะ อย่างเช่นคำว่า eat ใช่ไหมคะ eat ก็ตอนนี้ แต่ถ้ากินไปแล้วก็ ate ใช่ไหมคะ หรือว่าคำว่าสอนนะคะ สอนตอนนี้ก็ teach ใช่ไหมคะ teach อยู่ตอนนี้ แต่ถ้า teach ไปแล้วเนี่ยก็จะเป็น taught อะไรประมาณนี้นะคะคำง่ายๆอะค่ะ ก็เรียนรู้ไว้หน่อยก็ดีนะคะ เวลาพูดอย่างเงี้ยมันจะได้ดูโปรมากขึ้นนะคะ แล้วก็ฝรั่งจะได้เข้าใจเรามากขึ้นเนาะส่วนถ้าพูดถึงเรื่องหลักไวยากรณ์นะคะ คือสำหรับธิชาถ้าชาไปสอบหรือไปอะไรที่จริงจังอะธิชาก็จะต้องเรียนหลักไวยากรณ์ด้วยนะคะ เพื่อจะได้กาข้อสอบถูกไง <laughs> แต่ว่าถ้าจะเอามาพูดกับฝรั่งเฉยๆถ้ามันเยอะสำหรับเพื่อนๆไปอ่ะเพื่อนๆค่อยเป็นค่อยไปก็ได้ค่ะ ก็ทำตามข้อหนึ่งข้อสองแล้วก็ข้อสามก่อนก็ได้ ส่วนข้อสี่เรื่อง grammar ใช่ไหมก็ยังไม่ต้องไปอะไรกับหลักไวยากรณ์มากก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าพูดกันเฉยๆเนี่ยเขาเขาไม่ค่อยแคร์เรื่องหลักไวยากรณ์เท่าไหร่ บางทีฝรั่งเขาก็ไม่ได้พูดตรงหลักไวยากรณ์นะคะ ก็เอาแค่แบบว่าพูดกับเขารู้เรื่อง แล้วเขาก็ฟังเรารู้เรื่องอะไรประมาณนี้ก็พอแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่ให้เพื่อนๆเนี่ยรู้หลักไวยากรณ์เลยนะ แค่พูดถึงว่าช่วงแรกๆ ถ้าเพื่อนๆยังพูดแบบหลักไวยากรณ์ยังไม่เป๊ะเนี่ย ก็ไม่ต้องกดดันตัวเองหรือรู้สึกท้อหรืออะไรนะคะ เพราะว่ามีอีกหลายคนเลยค่ะที่หลักไวยากรณ์ไม่ถูกต้องนะคะ รวมถึงธิชาเองนะคะ อยู่มาสามปีได้แล้วมั้งก็ยังไม่ถูกต้องสักที แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะเรียนหลักไวยากรณ์ไปด้วย มันก็ดีสำหรับตัวเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆก็จะได้พูดอย่างถูกต้องเนาะก็อย่างที่บอกนะคะ ถ้าไปสอบก็เรียนรู้ไว้เลยนะคะ แต่ถ้าจะพูดกับฝรั่งเฉยๆอย่างเงี้ยก็หลักไวยากรณ์ไม่ถูกต้องก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าอายนะคะ โอเค สรุปเลยนะคะ ก็จะมี สาม ข้อใหญ่ๆเนาะ ถ้ารวมเรื่องเอ่อหลักไวยากรณ์ grammar ด้วยก็จะเป็น สี่ ข้อนะคะ เดี๋ยวชาจะขึ้นสรุปรูปภาพไว้ให้ตรงนี้นะคะ หนึ่ง. พยายามให้ภาษาอังกฤษมาอยู่ในชีวิตประจำวันของเราให้ได้มากที่สุดนะคะ ก็คือเปลี่ยนทุกอย่างให้เป็นภาษาอังกฤษให้หมดนะคะ สอง. ก็คือการฝึกออกเสียงของตัวอักษรนั้นๆนะคะ เพื่อนๆจะได้พอเขียนได้แล้วก็อ่านออกนะคะ ออกสำเนียงได้อะไรประมาณนี้เนาะ ส่วนข้อ สาม ก็อย่าลืมท่องคำศัพท์ แล้วก็รู้กริยา สาม ช่องคำง่ายๆไว้หน่อยก็ดีนะคะ รวมถึงคำศัพท์ง่ายๆด้วยเนาะ ส่วนข้อ สี่ นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากพูดเป๊ะๆเลยก็เรียนหลักไวยากรณ์นะคะ หรือถ้าเพื่อนๆไปสอบเนี่ย เพื่อนๆก็ต้องเรียนรู้ไว้ด้วยนะคะ ก็คือ grammar หรือหลักไวยากรณ์นั่นเอง โอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปวันนี้ชาก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ทำให้เพื่อนๆเนี่ยพูดภาษาอังกฤษได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าถ้าเพื่อนๆพยายามพูดภาษาอังกฤษ เพื่อนๆมีความฝันอยากจะมาต่างประเทศ หรืออยากจะคุยกับฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วคนรอบข้างเขาไม่ค่อยเหมือนแบบ ไม่ค่อยเห็นด้วยกับเราอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องท้อนะคะ โฟกัสแค่สิ่งที่ตัวเองฝันไว้ก็พอนะคะ คนอื่นเขาจะว่าไงก็ช่างเขาค่ะ เรามีความฝันแบบนี้เนาะ ก็อย่าล้มเลิก อย่าท้อ อย่าให้คนอื่นมาทำให้ความคิดหรือจิตใจเราไขว้เขวนะคะ ชาเชื่อว่าเพื่อนๆสามารถทำได้นะคะ และสิ่งที่เพื่อนๆทำอยู่คือสิ่งที่ดีที่สุดที่ตัวเพื่อนๆเลือกแล้ว เพราะฉะนั้นทำตามความฝันตัวเองสู้ๆนะคะ วันนี้ธิชาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งช่องธิชาด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปหน้าคลิปใหม่เนาะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย